มาละค่ะ มารีวิวให้ละค่ะ มาอยู่กันที่สยามเซ็นเตอร์พอยต์ค่ะ ร้านที่เราไปกินวันนี้อยู่ที่ชั้น 2 ค่ะ กับร้านนี้เลยค่ะ fukuintown ร้านบุฟเฟ่อาหารญี่ปุ่น มาดูราคากันค่ะ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 499 นะคะ ราคา 499 ก็กินได้เยอะแล้วค่ะเพื่อนๆ จะ up เมนูพิเศษเป็น 599 หรือ 699 ก็มีนะคะ ทานได้ไม่อั้นถึง 2 ชั่วโมงค่ะเพื่อนๆ บรรยากาศในร้านก็ดูดีเลยค่ะ ใครที่ชื่นชอบเมนูอาหารญี่ปุ่น โดยเฉพาะแซลมอน เต้าส้มเนี่ย จะบอกว่ามาที่เนี่ยคุ้มมากๆค่ะ แต่ว่าก็ไม่ได้มีแค่แซลมอนนะคะ มีเมนูอีกเยอะมากเลยค่ะ อย่างเนี้ยเมนูใหม่นะคะ เป็นแซลมอนดองซีอิ๊ว แซลมอนหม้อไฟค่ะ อย่าง side dish topping ที่นี่ก็มีให้เลือกหลากหลายเลยค่ะ วันนี้ชวนคุณแม่มาจัดบุฟเฟ่ต์เดี๋ยวมาดูกันค่ะว่าเรากินอะไรกันบ้าง เริ่มต้นที่แซลมอนเลยค่ะคำโตมาก สดและก็อร่อยค่ะ ซาชิมิที่นี่เขาก็จัดเต็มเลยค่ะ ท้องปลาก็มีนะคะ อันนี้ค่ะ โรเนื้อวากิว top ด้วยโฟกราวค่ะ สายเนื้ออย่างเราต้องสั่งค่ะ อันนี้คือ signature ของร้านเลยนะคะ ชุดข้าวปั้นขั้นบันได ส่วนคำนี้นะคะก็เป็น feel แบบโอมากาเสะโอมากาใจ มีให้เลือกกินได้หลายหน้าเลยค่ะ บอกเลยคำนี้ก็ฟินค่ะ อันนี้ก็เป็นอีกหน้าหนึ่งนะคะ ได้ feel เนาะ ส่วนอันนี้นะคะเป็นโรลแซลมอน เกล็ดเทมปุระค่ะ รสชาติดีเลยค่ะ มาอีกหนึ่งเมนูนะคะ ที่อยากจะแนะนำเลยค่ะ แซลมอนดองโชยุ อันนี้รสชาติดีมากชอบจากใจ ส่วนอันนี้ก็เป็นแซลมอนหม้อไฟ จะมีเกล็ดเทมปุระด้วยนะคะ กินกับแซลมอนเนี่ยเข้ากันมาก อันนี้ก็ต้องสั่งค่ะ ทานที่นี่คือทานได้เรื่อยๆเลยค่ะ เพราะว่าทานได้ถึง 2 ชั่วโมงเลยค่ะ ถ้ามากับเพื่อนใช่ไหมคะ กินไปเมาส์มอยไปก็ยังเหลือเวลาเลยค่ะ ทาโกะวาซาบิเนี่ยต้องสั่งนะคะ อันนี้ก็เด็ดเหมือนกัน ส่วนใครอยากทานด้งนะคะ ก็มีมินิด้งเหมือนกันนะคะ เพิ่งรู้ว่าแซลมอนทานกับมายองเนสเนี่ยก็อร่อยเหมือนกันนะคะ เคยเห็นในคลิปญี่ปุ่นเขากินกันอร่อยค่ะ อันนี้ก็ทีเด็ดค่ะ สายเนื้ออย่างเราต้องชอบ เนื้อย่างจิ้มแจ่วทำรสชาติออกมาได้ถูกปากมากๆเลยค่ะ แล้วก็มีหอยหวานนี่ค่ะสำหรับราคา 599 เนี่ย ถือว่าคุ้มมากๆเลยนะคะ ใครอยากลองมาทานนะคะ เข้าไปดูรายละเอียดที่เพจได้นะคะ หรือจองกับทางเพจได้เลยค่ะ เดี๋ยวทิ้งรายละเอียดไว้ให้